สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบกับท้าวเงาะผู้หากินหมานครับ วันนี้พาพี่พาน้องครับ มาเลือกเอางัวงามๆ ครับ พันธุกรรมดีๆ ราคาเกษตรกรจับต้องได้ครับ พบกันอีกครั้งนะครับ กับคำเรียกร้องของ FC ครับ แอดสตึกครับ สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับพี่
หลังจากไปทำภารกิจ
แม่นครับ
ตามหาหัวใจติ
แม่น 2 อาทิตย์แล้ว
<laughs> แม่นครับ แอดสตึกครับพี่น้อง พิกัดก็ตั้งอยู่ที่บ้านหนองกลับ ตำบลหนองใหญ่ อำเภอสตึก จังหวัดบุรีรัมย์
ครับ
มื้อนี้ก็ได้งัวมาแบ่งปันพี่น้องครับ ราคาถูกๆ
แม่นครับ
การขนส่งก็ส่งฟรีจักโล
150 โลครับพี่
ส่งฟรี 150 กิโลเมตรแรก แต่ส่งได้ทั่วไทย
แม่นครับ
การรับประกันตำหนิ
1 เดือน
1 เดือนครับพี่น้อง มื้อนี้ได้ทั้งพ่อพันธุ์ แม่ลูก ราคา แม่ลูกลูกตัวเมีย ราคาหมื่นกว่าบาทครับพี่น้อง ถูกๆ อนาคตพ่อพันธุ์ก็มี งัวท้องมีบ่มื้อนี้
มีครับ งัวท้อง
งัวท้องก็มีเนาะ
ครับ
เอาแบบครบชุดเลยครับ อนาคตพ่อพันธุ์ก็มี งัวสาวก็มีครับ ขออนุญาตเป็นตัวแรกเลยครับ
ครับ เอาพ่อพันธุ์เลยพี่
เอาพ่อพันธุ์ตัวใหญ่เลย เอาช่วงนี้งัวพ่อพันธุ์กำลังมาแรงนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ราคางัวถูก หลายคนบ่อยากทับหลอดครับ มันแพง <laughs> พี่น้อง
แม่น
เอางัวพ่อพันธุ์ไปคุ้มฝูงได้เลยครับ
ครับ
ตัวนี้ลูกพ่อใดครับนี่
สติงเล่ครับพี่
สติงเล่
ครับ
จักอายุเท่าไหร่แล้วครับ
3 ปีครับผม
3 ปี
ครับ
ทับได้แล้วเนาะตัวนี้เนาะ
รับประกันครับผม
รับประกันผสมนะครับพี่น้อง
ครับ บ่รับ ครับตัวนี้
บ่รับประกันแต่คนเนาะ
แม่น
<laughs> อายุ 3 ปี
แม่นครับ สูง 155 ครับพี่
สูง 155 บวกๆ
ครับ
ครับพี่น้องเบิ่ง โคนหางใหญ่ๆ ท้ายหนาๆ ไข่ดำสองใบเสมอ ตัวจริงสีแดงเข้มนะครับ หางลามสวยเลยครับพี่น้อง หางลากดินเลย ขาใหญ่ บดครบเครื่อง สูง 155 บวก ลูกชายสติงเล่ รับประกันผสมนะครับ
แม่นครับ
ตัวนี้เปิดราคาอยู่ที่เท่าไหร่ครับ
ตัวนี้เปิดไว้อยู่ 59,000 ครับพี่
59,000 บาทพี่น้อง
ครับ
เอาไปรับจ้างผสมก็ได้ครับ เก็บตัวละพันนี่ก็
แม่นครับ
ปีเดียวสิบ่ขึ้นเหรอเต้ <laughs> เนาะ
โอ้ย เจ้าของมันทับปีเดียวได้ 80 โตครับ
80 โตแล้วโอ้
แม่น ปีเดียว
ปีเดียว
แม่น
80,000 โอ้ พี่น้อง ช่วงนี้งัวพ่อพันธุ์ขายดีเด้อพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นบ่ค่อยอยากทับหลอด เพราะว่าหนึ่งแหละครับ ราคาช่วงนี้ราคามันถูกเนาะ เพิ่นย้านบ่คุ้ม เพิ่นก็ใช้บริการของพ่อพันธุ์นี่แหละครับ บางทีบางตัวก็ 700-800 เนาะ
แม่นครับ
เอาราคาชาวบ้านครับ ตัวนี้หลักพันก็ทับได้นะครับพี่น้อง ลูกชายสติงเล่ ประกันตำหนิเนาะ
แม่นครับผม
เล็บสวยครับ ไข่ดำปลายลึงดำ หนาๆ ตันๆ แบบนี้ เชื่องบ่ครับตัวนี้
เชื่องครับ เชื่อง
เชื่องเนาะ
ครับ
พี่น้องรับประกัน
แต่สงสัยเชื่อง น่าจะได้กินต้มแม่ครับผมว่าก็เลยแบบเป็น
มันน่าจะมีตัวขึ้นเนาะอยู่นี่เนาะ
แม่นแม่น
ครับพี่น้อง นี่ หรือว่ามันได้กิน 59,000 ครับพี่น้อง ราคาสุดช็อกเลย ต่อรองได้อีก
ครับ
แถมส่งฟรี 150 กิโลเมตรแรกส่งได้ทั่วไทยครับพี่น้อง
ครับ ยาวดีเลยครับ
ตัวต่อไป ตัวต่อไปครับพี่น้องเอาชุดวัวสาวครับวัวหนุ่มวัวสาวครับใครชอบสีแดงๆครับตัวแรกเป็นวัวแม่สาวแข้งขาใหญ่แดงโบ๊ทครบเครื่อง อันนี้ลูกผู้ใดครับตัวนี้
ตัวนี้ลูกของเป็นไงด้วย ใบเสร็จครับผม
YZ โรเบิร์ตบ่แม่นบ่
โอ้แมนตัวนี้68ครับ
โอเค68 ได้จักเดือนแล้วครับผม
ครับ 68ตัวนี้ได้น่า12 เดือนแล้วพี่
น่าจะงวด1 ปีเนาะ
ครับ
อนาคตแม่บอกแม่พันธุ์พี่น้องสวยๆ แข้งขาใหญ่ๆแดงโบ๊ทครบเครื่องอยากเข้าคอกนะครับพี่น้องเพราะว่า ฝนกำลังจะมาครับอากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนแดงโบ๊ทสูงประมาณ100เท่าไหร่ครับ
135ครับพี่
สูงประมาณ135ตัวนี้ข้อมันเป็นยังครับผม
ครับ ไอ้ห้อยหมอไหมครับเพิ่นฉีดยาไหมครับพี่เรา
อ๋อ เพิ่นฉีดวัคซีนฉีด lumpy สิเนาะ
น่าจะบ่ แมน
เอา135ตัวนี้เปิดราคาเท่าไหร่ครับ
ตัวนี้เปิดไว้26ครับพี่
26,000 บาทพี่น้อง
ครับ
แม่สาวแดงๆโบ๊ทๆแบบนี้แหละครับ ตัวจริงสีแดงเข้มนะครับพี่น้องอ่ะนี่เพิ่นอยากเข้าคอก
ครับ
<laughs> รับประกันสีเหมาะเป็นแม่บล็อกแม่พันธุ์กับราคา 26,000 บาทต่อรองได้ส่งฟรี150
ครับ
กิโลเมตรแรกครับ
ครับ ตัวดีได้พี่ตัวนี้
ตัวดีตัวดีครับพี่น้องสีว่ามีแป้วมีปานนะครับ สูงประมาณ135บวกๆเนาะ
ครับ
ครับเล็บดีเบอร์เรื่องดีครับ ไม่ตัวนี้อาจจะเป็นร้อยหลวดจังน้อยเนาะ
ครับอยู่นี่แหละพ่ออยู่นี่แหละ
เป็นหมน ว่าอยู่นี่แต่
แม่
<laughs> มันหล่นหมน
มันส้นกับต้นไหนครับก็เลยใหญ่กว่า
เอาตัวที่สอง
อนาคตพ่อพันธุ์ครับพี่
อ้าวนี่ถามกันเขามาหลายครับพี่น้องอนาคตพ่อพันธุ์
ครับ
ลูกพ่อได้ละนี่
อันนี้ลูกต้นโหนกครับผม
ลูกโตโน่
ครับใบหลอด
เอาพวกเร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 าโอ้ย
ใบหลอดครบ
ใบหลอดครบ
ครับ
อายุเท่าไหร่แล้วครับ
ต้นนี้อายุ7 เดือนครับพี่
7 เดือนครับลูกชายโตโน่ครับ
เกิดจากแม่ F2 ครับผมสูง 155
ตัวนี้นะ เกิดจากแม่ F2
ครับสูง155ครับแม่เขา
แม่สูง 155เนาะ
แม่นครับ
ตัวนี้ได้6 เดือน
6-7 เดือน
7 เดือน
ครับลูกโตโน่
อ่ะพี่น้องลำตัวเงาวครับแข้งขาไงหนังหนา เฮ็ดเขาเหรอเนาะตัวนี้เนาะ
เฮ็ดเขาครับเฮ็ด
ทำเขาให้เรียบร้อยครับเป็นวัวอนาคตพ่อพันธุ์
ครับใหญ่แท้ครับตัวนี้
ลูกชายโตโน่ครับ แข้งขาใหญ่นะครับพี่น้องเบิ้งโคนหางเบิ้งท้าย อ่ะนี่
แต่ที่ F กับ F3 ครับตัวนี้
แต่ตี F กับ F3 เนาะแต่ว่ามันเป็นตัวผู้ <laughs> เกิดจากแม่
แมนเพราะ แมน
F2 นะครับ
ครับ
ตัวนี้อนาคตพ่อพันธุ์โตโน่รอๆทำเขาเรียบร้อยเปิดราคาเท่าไหร่ครับ
26ครับพี่
26,000 บาทครับพี่น้องนี่เป็นอนาคตพ่อพันธุ์สบายๆเลยครับตัวนี้
ครับ
หนังหนา เกิดจากแม่ตัวใหญ่ครับพี่น้อง ตำหนิไม่มีนะครับ ตัวต่อไป ตัวนี้ แม่ท้องปะนี่
แม่ทอง
อ้าวเป็นแม่สาว
7 เดือนแล้วครับพี่
ท้องแรกบ่
ทองแรกทองแรก
แม่สาวท้องแรก
ทองกับว่าYZ215ครับผม
ท้องกับ YZ215
ครับ
ตัวนี้ก็รับประกันว่าสีแดงเข้มโบ๊ทครับ สูงเท่าไหร่ครับตัวนี้
ตัวนี้สูง144ครับพี่
สูง144 แดงโบ๊ทเข้มๆท้องในจักเดือนแล้ว
ครับ 7ครับผม
ท้องแรก7 เดือน
ครับ
รับประกันสีครับพี่น้อง ว่ามีแต่สีแดงๆนะครับพี่น้อง
ทองใหญ่อึ้งลึงแล้ว
ท้องล่อกินน่องได้เลย
ครับ
นมสีไม่มีติ่ง
ครับ
หางลามลากดินเลยครับหางจุดินเลย นี่สวยๆความสูงอยู่ที่ประมาณร้อยเท่าไหร่
144ครับพี่
144เนาะ
ครับ
อ้าวแดงเสมอนะครับ มื้อนี้อากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับพี่น้องเพราะว่าฝนตก ตัวนี้เปิดราคาเท่าไหร่สาวทองแรก7 เดือน
ตัวนี้เปิดไว้ยี่ เอ้ย
อย่าว่ายีเถอะ
ตัวนี้เปิดไว้ ประเภทจากประเภทครับ
จับราคาผิดดิ
36,000ครับพี่
36,000 บาทครับพี่น้อง อันนี้คือวัวสาวท้องแรกครับ กับ YZ เนาะ
ครับ
215เนาะ
แม่นครับ
7 เดือนแล้วครับพี่น้อง
7 เดือนครับผม
เปิดราคาที่ 36,000 บาท ต่อรองได้
ครับ
ส่งฟรี100 กิโลเมตรแรกครับ150 กิโลเมตรแรกครับ ส่งได้ทั่วไทยพี่น้องเอาล่มบ่อยๆมาแล้วครับพี่น้องเอาล่มฝนทินมาแล้วครับพี่น้องขออนุญาตไปเร็วแป๊บหนึ่งนะครับ ตัวต่อไป ตัวต่อไปเข้าสู่โหมดของ งัวแม่ลูกครับ โคมแรกครับเป็นแม่ลูกลูกสาว ลูกสาวได้จักเดือนแล้วครับนี่
น่าจะ8 เดือนครับ
น่าจะ
7-8 เดือน
น่าจะ7-8 เดือนเนาะเป็นลูกตัวที่ไหนครับ
ตัวแรกครับพี่
เป็นลูกแรกแม่สูงประมาณ150เนาะ
ครับ
โบทครบเครื่องทั้งแม่ทั้งลูกครับพี่น้องอ้างไง
แม่กับผสมเลยแล้วพี่
แม่ผสมแล้วเนาะ
ผสมแล้ว
โคมนี่เปิดไปจักบาทครับ
เอาแบบราคาแบบนี้40,000ครับพี่
เอาสองตัวนี่40,000
ครับแม่ก็ผสมแล้ว
แม่ก็ผสมแล้วแม่สูง150ครับแดงโบทครับ ลูกสาวกับตัวใหญ่เลยนะครับพี่น้อง 40,000 บาทครับพี่น้องฟังไม่ผิดนะครับซื้อ2ลุ้น3ช่วงนี้ราคางัวพ่อถือ เอาเป็นซื้อเป็นเงินเก็บเงินออมครับพี่น้อง บ่ซื้อตอนนี้จะสิไปซื้อยามไหนเนาะ คือซื้อรอตอนแพงนี่พี่น้องก็สิโอ้ใส่เงินหลายนะครับ สำหรับผู้ใดที่มีเงินออมเก็บช่วงนี้ครับ เดี๋ยวไปล่อขายตอนแพงเอาให้มันออกแม่แพ้ลูกครับจังไดก็มีกำไรแน่นอนครับ แม่ลูกลูกตัวเมีย
ครับ
ราคาร้องหรือราคาขายนี่40,000นี่
ราคาห้องครับ
ราคาห้องอีก <laughs> ต่อได้อีก
ต่อได้อีกครับ
สามพี่น้องตัวบักใหญ่
ซื้อสองได้รุ่นสามครับ
ซื้อสองรุ่นสามแม่สูง150ครับเอาจัดโปรเล่งด่วนเลยตัวต่อไป
แม่ลูกคือกัน
เพราะว่าลมมาแล้วครับพี่น้องลมฝนมาแล้ว
แม่ลูกภูครับพี่
อันนี้แม่ลูกภูแห้งถือเด้อบัดนี้
แม่สูง150เพื่อนครับ
แม่สูง150ครับ
ครับ
แม่ลูกลูกตัวผู้ตัวแดงๆเป็นลูกตัวที่ไหนครับนี่
อันนี้ตัวที่สองครับพี่
เป็นลูกสองเนาะ
ครับ
นี่ครับพี่น้องแม่สูงประมาณ150นะครับเป็นแม่ลูกลูกตัวผู้ ตัวนี้เปิดราคาไปเท่าไหร่
25,000ครับพี่
ตัวใหญ่ๆเลยนะ
ครับแม่ลูก
ได้ทั้งแม่ทั้งลูก
แม่น25,000
25,000 บาทแม่ผสมไป
เมื่อกี้ก็ยังเห็นมัน
เต้
ครับแม่นถ้านี่แล้วผสมให้ครับพี่
อ๋อถ้ามันขึ้นกับผสมให้เนาะแต่ว่านี่ก็คือพี่น้องไปรุ่นเอาเนาะบ่ได้ตรวจให้
ครับ แม่นครับ
ซื้อสองรุ่นสอง <laughs> ซื้อสองได้สองแล้วพี่น้องเพราะว่าบ่แน่ใจว่าผสมไป 25,000นะครับพี่น้องต่อรองได้อีกกับแม่สูง150 สุดคุ้มแล้วครับ ตะกี้ตะงบผูกับ20,000มาเลย
แม่
<laughs> พี่น้องอันนี้คือแม่ลูก
เคียงเนื้อเพิ่นให้อยู่ครับลูกมันนี่
เด้โอ้
หมื่นพัน
หมื่นตาลูกกับหมื่นแล้วพี่น้องราคาเนื้อ
ครับ
ตัวต่อไป ตัวต่อไปเข้าสู่โหมดงัวแม่สาวครับหนังหนาหัวโล้นสวยๆอายุ10
แม่นครับ อายุ10 เดือนครับตัวนี้
เดือนลูกพ่อใดครับตัวนี้
อันนี้บ่รู้ไหมครับพี่
บ่รู้เนาะ
ครับ
หนังหนาทำเขาเนาะตัวนี้เนาะ
เฮ็ดเขาครับ
ทำเขาเรียบร้อยครับแข้งขาใหญ่เป็นงัวกระดูกใหญ่ ความสูงอยู่ที่ประมาณ135บวกลบเป็นงัวสาว ตัวนี้เปิดราคาห้องไว้เจ้าบาทครับ
19,000ครับพี่ ครับ
19,000ไม่พี่น้องสุดคุ้มครั้งเลยตัวนี้ 19,000 บาทครับเป็นงัวสาวหนังหนานะครับ สำหรับผู้อยากได้แม่บอกแม่พันธุ์ตัวใหญ่ๆโอ้ วันนี้พ่อมีเงินเก็บเนาะตรงนี้ ราคางัวเป็นตะสื่อแห้งครับ นี่โคนหางเครื่องโบสนะครับ เครื่องเพศดำ 19,000 บาทต่อรองได้ครับไม่ไกลส่งฟรีตัวต่อไป
แยกตัว15
ตัวต่อไป เป็นวัวสาวราคาถูกๆให้เกษตรกรครับอันนี้เป็นวัวสาวน่าจะ เข้าปีแล้วเนาะ
แม่นครับผม
เป็นปีเศษๆแล้วครับเป็นวัวสาวแดงโบ๊ทนะครับสูงประมาณ140หนังหนาครับ
ปีกว่าแล้ว
หากินยาครับพี่น้องกินแซว่ากินยาเก่ง เอาตัวนี้เปิดราคาเท่าไหร่
15,000ครับพี่ แม่นบ่
15,000 บาท
มันหายเนาะ
งัวสาวนะครับพี่น้องงัวสาวสูงประมาณ140ครับ
แม่นเนาะ
ตำหนิบ่มีครับพี่น้องเอาไปขุนเอา
มันหายเนาะ
แล้วตัวนี้ล่ะตัว
อันนี้ก็ 15,000ครับพี่
นี้ก็แดงโบด ตัวนี้ก็15,000
เอาคู่รถให้29ครับ
ถ้ายกคู่ 29,000ครับ
ครับ
สองตัวนะครับพี่น้องได้สองตัวนะครับ 29,000ตัวนี้ก็ 15,000 บาทครับ ราคาแบบ บาทๆเลยเนาะ
แม่นราคาเหนือเลยครับ
ราคาเนื้อครับพี่น้องเอาตีราคาเนื้อยังแพงกว่านี้เด้
แม่น
<laughs> อพี่น้อง
มันไม่ย้ายหลายเนี่ยไปนี่ไม่จะได้กระอ้วนครับพี่งัวโครงสร้างมันใหญ่อยู่
อันนี้ ไปขุนให้มันอ้วนครับพี่น้องจังน้อยก็ได้ทับ ราคา 29,000 บาทนะครับยกคู่ ต่อรองได้อีกนิดหน่อยครับแถมส่งฟรี150 กิโลเมตรแรกครับ 20,000 กว่าได้2ตัวนะครับ นี่สวยๆเลยครับตัวนี้อาจจะตกน้ำเลี้ยงขาดน้ำเลี้ยงจักน้อยครับสูงยาวนะครับ140บวกครับตัวนี้น่าจะ125บวกครับ 15,000 บาท ตัวนี้ก็ 15,000 บาทครับ2ตัว 29,000 ครับ ตัวต่อไปเอาแม่ลูกราคาเกษตรกรย่อมเย่าครับพี่น้อง
ครับตัวสุดท้าย
สำหรับผู้ใดงบบ่หลายครับถูกๆครับถูกแสนถูก เป็นแม่ลูกลูกตัวเมีย แม่สูงมา130อันนี้เป็นแม่ลูกลูก7ได้ยักเดือนแล้ว
ดูจะประมาณจักเดือนอ่ะมัน 6-7 เดือนเลยบ่
ลูก ประมาณ 6-7 เดือน
ครับ
มันอาจจะหอดนะพี่น้อง นี่ ลูกสาวครับสำหรับผู้งบบ่หลายครับ ราคาลากหญ้าครับ เอาโคมนี่เปิดไว้บาท
16,000 ครับพี่
16,000 บาท
ครับ
แม่ลูกลูกสาว เอาไปกินหญ้าให้มันอ้วนมันก็เป็นตัวใหม่ดอกพี่น้อง นี่บ่แม่นแม่ทับแล้วตินี่
แม่ทับแล้วครับพี่
เนาะ เพราะว่าคันว่าลูก 5-6 เดือนแม่อาจจะติดท้องไปนำก็ได้ เผลอๆ แม่อาจจะท้องก็ได้นะครับพี่น้อง เพราะว่ามันเป็นงัวฝูง 16,000 บาท ต่อรองได้ส่งฟรี 150 กิโลเมตรแรก มื้อนี้เป็นคลิปเร่งด่วนนะพี่น้อง อาจจะไปไวจักหน่อย แต่ว่าก็มีทุกแบบให้พี่น้องครับ แม่ลูกโคมใหญ่ๆ นั่น 40,000 บาท แม่ลูกโคมนี้ 16,000 บาท เดี๋ยวผมไล่พี่น้องมาอีกหนึ่ง พ่อพันธุ์ตัวนี้ ลูกชายสติงเลย์ 3 ปี รับประกันผสมนะครับพี่น้อง รับประกันผสม บ่รับประกันตะคนนะครับ 59,000 บาท แล้วก็มีแม่ท้องสวยๆ 30,000 กว่าบาทครับ อนาคตพ่อพันธุ์งัวสาวครับ เอาสุดท้ายฝากเบอร์พี่น้องนะครับผม
เบอร์ 061
061
228 1695 ครับผม
061 228 1695
ครับ
เฟซบุ๊ก
แอดธวัชชัยครับผม
แอดธวัชชัย มื้อนี้เพิ่นฟ้าวนำหมอลำนะครับพี่น้อง หมอลำกำลังตั้งเวทีอยู่ทางพุ้นนะครับ <laughs> เอาสำหรับคลิปนี้โชคๆ มาให้ก็ครับผม
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ